เยอะจริงๆนะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับได้ติดตามรับชมครับ
อันนี้จากพิพิธภัณฑ์บัญชาครับ
เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาแห่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับในบ้านของเราเองเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน ฝากในเรื่องของเหรียญกษาปณ์นะฮะ ในรัชกาลปัจจุบัน ในวันภาคส่วนนะครับที่วันนี้พร้อมใจกัน มาร่วมจัดรากหญ้าเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ บรรยากาศนี้ยังคงถ่ายทอดสดอยู่นะครับผ่านพอถ่ายเสร็จแล้วจะอัด กรอบติดฝาบ้านเลยนะฮะก็เลยขออนุญาตจัด เพื่อความสวยงามนิดหนึ่งครับของแผ่นดินครับโดยสมาคมศิษย์เก่านิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทุกท่านนะครับที่ทำให้กิจกรรมในครั้งนี้ขับเคลื่อนไปได้อย่างสวยงามครับแล้วก็เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของนี้ครับ นี่คืองานน้อมรำลึกพ่อหลวงของแผ่นดินนะครับ ซึ่งพระสนิกรชาวไทยโดยกับวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกดร.ไทยมั่นคงได้รับต้อนรับ ทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศของงาน ไกรฤกษ์นะครับ ซึ่งท่านก็ปฏิบัติภารกิจนะครับในชีวิตความยากจนลดความเหลื่อมล้ำในสังคมมีโครงการต่างๆมากมายผลิดอกออกผลนะครับจนถึงปัจจุบัน หนึ่งที่จะสามารถแสดงออก ถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านได้ทอดสัญญาณเสียงรวมถึง Facebook Live นะครับให้คุณผู้ชมที่ติดตามรับ
จังหวัดพิษณุโลกท่านวัฒนธรรมจังหวัดหัวหน้าส่วนการงาน และคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ดิฉันในนามของเทศบาลนครพิษณุโลก มีความยินดีที่ได้รับเกียรติจากสมาคมศิษย์เก่านิเทศ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับท่านจุติ ไกรฤกษ์ครับได้รับฟังการกล่าวรายงานและเป็นประธานเปิดกิจกรรมในครั้งนี้
และความมั่นคงของมนุษย์ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ
มีคำกล่าวไว้ว่า ถ้าไม่มีอดีต ก็ไม่มีอนาคต ประเทศไทยมีรากเหง้า700 กว่าปี สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ปกปัก ผืนแผ่นดินนี้ให้ลูกหลานเหลน ได้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ใครที่เคยเดินทางไปต่างประเทศ ก็จะรู้ว่า เป็นบุญเหลือเกิน ที่เกิดมาบนแผ่นดินไทย วันนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นก็มาในฐานะตัวแทนรัฐบาล ก็อยากจะบอกกับทุกๆท่านว่า พวกเรารำลึกอดีต แล้วก็มองสู่อนาคตเสมอ ที่มีนิทรรศการวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นนิทรรศการคิดแบบเล็กๆแต่มีความหมายอย่างยิ่ง ดูนิทรรศการแล้วก็นึกถึงสติ ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนกาธิเบศรนั้น ได้ทรงงานหนัก ด้วยความวิริยะด้วยความเพียร ท่านสอนลูกหลานให้มีความเพียรด้วยการกระทำ ไม่ใช่สอนด้วยการเลคเชอร์ สร้างตัวอย่างให้ดีว่า ประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ส่วนตน ประเทศชาติมาก่อนประโยชน์ของส่วนตนเสมอ สิ่งที่เราได้เห็น ในภาพทรงงานหนักนั้น กรม ประชาสงเคราะห์เดิม ที่มาเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคม
รับจากมือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ มากมายเลยนะครับ นี่ฮะคนที่จะส่องเหรียญของเราในวันนี้นะฮะ ขออนุญาตเรียนเชิญต่อเนื่องเลยนะครับคณะกรรมการสมาคมขออนุญาตเชิญบนเวทีเลยนะครับถ่ายภาพร่วมกับท่านรัฐมนตรีครับ ไทยจังหวัดพิษณุโลกคุณพิพัฒน์ ศัสดีแพงนิสิตเก่า นิเทศศาสตร์ราชภัฏพิบูลสงครามทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ตรงสายมากๆครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับ